Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study again.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐอีกครั้งหนึ่งนะครับ
The Christian life
ชีวิต Christian นะครับ
is founded on the revelation of the finished work of Jesus at the cross.
อยู่บนพื้นฐานจากการเปิดเผยความจริงที่เราได้รับเรื่องที่พระเยซูคริสต์ถูกตรึงบนกางเขน
Everything that we see in the Old Testament
ทุกอย่างที่เราเห็นจากพันธสัญญาเดิม
finds its completion at the cross.
เราก็ได้เห็นความสมบูรณ์เกิดขึ้นบนกางเขนนั้นนะ ครับ
There were so many types and shadows of what Jesus would come and do in the Old Testament.
คือในพันธสัญญาเดิมที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นแค่ในลักษณะของภาพสะท้อนเท่านั้นที่บอกให้เรารู้ว่าวันหนึ่งพระเยซูคริสต์จะเสด็จมากระทำอะไรบ้าง
Whether it's the covenants that we see in the Old Covenant,
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพันธสัญญาต่างๆที่เราเห็นในพันธสัญญาเดิมนะครับ
through Abraham,
โดยผ่านทางอับราฮัม
Noah,
โนอาห์
David,
ดาวิดนะ ครับ
and with the nation of Israel.
แล้วก็รวมไปถึงประเทศอิสราเอล
We see these amazing covenants,
เราก็ได้เห็นพันธสัญญาที่มหัศจรรย์เหล่านี้
but those covenants
แต่พันธสัญญาเหล่านี้นะครับ
are to lead to this final covenant, which is the covenant in Jesus Christ,
ก็จริงๆแล้วควรจะนำเรามาสู่พันธสัญญาสุดท้ายตรงนี้ก็คือพันธสัญญาร่วมกับพระเยซูคริสต์
which we call the New Covenant or the Covenant of Grace.
ซึ่งเราเรียกว่าเป็นพันธสัญญาใหม่หรือว่าพันธสัญญาแห่งพระคุณ
We also see all the animal sacrifices in the Old Covenant.
และในพันธสัญญาเดิมเราก็ยังเห็นว่ามีการถวายพวกสัตวบูชาต่างๆด้วย
The details of the tabernacle,
รายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นในพระพลา นะครับ
the ministry of the priest and the high priest.
พันธกิจรับใช้ของปุโรหิตแล้วก็มหาปุโรหิตด้วย
And all these things
สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ
leads to this final great thing called the finished work of Jesus at the cross.
ก็จะนำเราไปสู่สิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งสุดท้ายคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูบนกางเขน
Another amazing picture of this work of Jesus Christ
แล้วก็ภาพอีกภาพหนึ่งที่มหัศจรรย์มากเกี่ยวกับการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูบนกางเขน
is Israel's journey out of Egypt into the Promised Land.
ก็คือการเดินทางของอิสราเอลที่ออกมาจากอียิปต์นะคะเพื่อจะเข้าไปสู่ดินแดนแห่งพระสัญญาของพระเจ้า
The nation of Israel, they were in slavery in Egypt for more than 400 years.
คือจริงๆแล้วเนี่ยอิสราเอลตกเป็นทาสอยู่ในอียิปต์ประมาณสัก400กว่าปี
And slaves don't have rest.
แล้วการเป็นทาสเนี่ยคุณจะไม่มีโอกาสได้หยุดพักเลย
So all those 400 something years, they never found rest.
คือ400กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยพบกับการหยุดพักใดๆเลย
And so God, through Moses, delivered them out of Egypt.
ดังนั้นพระเจ้าจึงได้ช่วยเขาเนี่ยออกมาจากอียิปต์โดยผ่านทางการนำของโมเสส
But here's what God said.
และนี่ก็คือสิ่งที่พระเจ้าได้พูดเอาไว้
I will take you to the promised land.
เราจะนำท่านไปยังดินแดนแที่เราจัดเตรียม ไว้
A land flowing with milk and honey,
เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยน้ำผึ้งน้ำนมไหลอย่างบริบูรณ์
where you will live in houses you did not build,
ซึ่งท่านจะได้อาศัยอยู่ในบ้านที่ท่านไม่ได้สร้าง
drink from wells you did not dig,
ท่านจะได้ดื่มน้ำจากบ่อที่ท่านไม่ได้ขุด
enjoy from the vineyards you did not plant.
และท่านก็จะได้กินผลองุ่นจากต้นที่ท่านไม่ได้ปลูก
You know, what is God talking about?
ตรงนี้จริงๆพระเจ้าหมายถึงอะไรเหรอครับ
He's talking about a place of rest,
พระเจ้าก็พูดถึงที่ที่คุณจะได้พบกับการหยุดพัก
where God abundantly prepares and supplies all their needs.
ซึ่งพระเจ้าจะเป็นผู้ที่จัดเตรียมทุกความจำเป็นให้กับเขาอย่างอุดมสมบูรณ์
And all they have to do
แต่สิ่งเดียวที่เขาต้องทำ
is believe the promise of God,
คือเขาแค่เชื่อตามคำสัญญาของพระเจ้า
follow the leadership of Moses,
แล้วก็ติดตามการเป็นผู้นำของโมเสส
and journey towards the promised land.
แล้วก็เดินทางเข้าไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญานั้น
And along the way,
แต่ว่าระหว่างทาง
the Bible says, because of unbelief, many people died in the wilderness.
พระคัมภีร์บอกว่าเป็นเพราะความไม่เชื่อของเขานะครับทำให้หลายๆคนต้องล้มตายลงในถิ่นทุรกันดาร
And many could not enter the promised land.
แล้วก็ผู้คนจำนวนมากมายไม่สามารถที่จะเข้าไปยังดินแดนแห่งพระสัญญาได้
But only Joshua and Caleb and their generation entered the promised land.
เฉพาะโยชูวาแล้วก็คาเล็บนะครับรวมไปถึงคนที่อยู่ในรุ่นสมัยของเขาถึงจะสามารถเข้าไปยังดินแดนแห่งพระสัญญา ได้
And as a picture of our faith in Jesus Christ,
ตรงนี้จริงๆก็เป็นภาพเกี่ยวกับความเชื่อของเราในพระเยซูคริสต์ นะครับ
you know what we could never do by ourselves,
เพราะสิ่งที่เราไม่สามารถจะทำได้ด้วยตัวเราเอง
which is to earn salvation by the law,
เพื่อที่เราจะได้รับความรอดจากการประพฤติตามธรรมบัญญัติ
which is to earn God's blessing by the law,
หรือได้รับการอวยพรจากพระเจ้าโดยการประพฤติตามธรรม บัญญัติ
which is to be accepted by God by the law,
หรือว่าให้พระเจ้ายอมรับในตัวเราโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ
what we could never do.
คือสิ่งที่เราทำเองไม่ได้เนี่ย
God did for us by sending His Son Jesus Christ at the cross.
พระเจ้าได้ทรงกระทำให้กับเราแล้วโดยการส่งพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์มาตายบนกางเขนแทนเรา
And so when Jesus completed the work of redemption,
และเมื่อพระเยซูได้ทำงานแห่งการไถ่นั้นสำเร็จลง
He cried out at the cross, "It is finished."
พระองค์ก็ร้องออกมาด้วยเสียงอันดังบนกางเขนนั้นว่าสำเร็จแล้ว
Which literally means it is paid in full.
นั่นคือความหมายที่บอกให้รู้ว่าเราได้ชดใช้ให้ท่านทั้งหมดแล้ว
So we understand this, that at the cross,
เราจึงเข้าใจนะคะว่าที่กางเขนนั่นเอง
Jesus paid the perfect price
พระเยซูได้จ่ายชดใช้ราคาอย่างสมบูรณ์แบบจริงๆสำหรับความรอดของเรา
for our salvation, for our redemption from the curse,
สำหรับการไถ่เราให้หลุดพ้นจากทุกคำสาปแช่ง
for He paid the price for our blessing,
และพระองค์เองก็ได้จ่ายราคาให้กับพระพรของเรา
for our healing,
สำหรับการหายโรคของเรา
for God's acceptance,
สำหรับการยอมรับจากพระเจ้า
for righteousness.
สำหรับความชอบธรรม
Jesus paid it all.
พระเยซูจ่ายทุกอย่างหมดแล้วจริงๆและหลังจากนั้นพระเยซูบอกว่า
And then Jesus says, "It is finished."
สำเร็จแล้ว
All right, so The Christian life
ชีวิต Christian นะครับ
is entering into the finished work of Jesus.
ก็คือการก้าวเข้ามาอยู่ในการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซู
It is not about us working to earn from God.
ไม่ใช่เรื่องของการที่เราต้องทำเองประพฤติเองเพื่อจะได้รับการอวยพรจาก พระเจ้า
But it is to simply enter into what Jesus has done for us.
แต่เป็นการแค่เราเชื่อแล้วก็ดำเนินชีวิตอยู่ในการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูที่ทำให้เราเท่านั้น เอง
Now, this is a truth that we need to be reminded again and again as Christians.
เพราะตรงนี้เป็นความจริงนะครับที่เราจำเป็นจะต้องย้ำเตือนตัวเราอยู่เสมอ
But because it's very easy for us to go back to our own goodness, to our own good works.
เพราะบางครั้งมันเป็นความเคยชินหรือเป็นเรื่องง่ายสำหรับเราที่เราจะย้อนกลับไปพึ่งความประพฤติหรือการทำความดีของตัวเราเอง
That we think that it is because of us that God blesses us.
แล้วเราก็จะคิดว่าเป็นเพราะว่าเรานี่แหละที่เราทำแบบนั้นแบบนี้พระเจ้าถึงได้อวยพร
It is because of our goodness that we can go to heaven.
หรือเป็นเพราะความดีของเราที่ทำให้เราสามารถจะไปสวรรค์ได้
It is because of our goodness that God accepts us.
หรือเป็นเพราะว่าการทำความดีของเราทำให้พระเจ้ายอมรับในตัวเรา
It's so easy to go back to that self-dependence.
จริงๆมันง่ายมากเลยนะครับที่เราจะย้อนกลับไปแล้วก็พึ่งตัวเองอีก
And when we do that,
และเมื่อเราทำแบบนั้น
we cut ourselves from what Christ has done for us.
เท่ากับเรากำลังดำเนินชีวิตแบบตัดตัวเองออกจากผลประโยชน์ที่พระเยซูทำให้เรา
Because Christ is not inviting us into half dependence.
เพราะพระเยซูไม่ได้ชวนเราให้เข้ามาดำเนินชีวิตด้วยการที่แบบว่าครึ่งหนึ่งพึ่งตัวเองครึ่งหนึ่งพึ่งพระองค์นะครับ
He is inviting us into full dependence.
แต่พระองค์นั้นน่ะชวนเราเข้ามาดำเนินชีวิตในลักษณะที่พึ่งพาพระองค์คนเดียวเท่านั้น จริง
So I want to ask you a question today.
ๆวันนี้ผมเลยอยากจะถามคุณสักนิดหนึ่งนะครับ
Have you entered into the rest of the finished work of Jesus?
คุณได้ก้าวเข้ามาอยู่ในการหยุดพักในเรื่องการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูไหม
Or are you still trying to earn from God by your own goodness?
หรือคุณพยายามที่จะทำความดีเพื่อคิดว่าโดยความดีนี้พระเจ้าจะดีกับคุณหรืออวยพรคุณ
I'm telling you, God's will for you
ผมบอกคุณเลยนะคะว่าความปรารถนาที่พระเจ้ามีให้กับคุณ น่ะ
is to enter into the rest, into the finished work of Jesus.
คืออยากที่จะให้คุณก้าวเข้ามาสู่การหยุดพักแล้วก็พึ่งพาในพระเยซูคริสต์แต่ผู้เดียว
And that's the place
เพราะตรงนี้มันจะเป็น ที่
where the Holy Spirit can work.
ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เองก็สามารถจะทำงานในชีวิตคุณได้อย่างเต็ม ที่
Because when you depend on yourself,
เพราะเมื่อไหร่ที่คุณกลับไปพึ่งกำลังตัวเอง
the Holy Spirit cannot work.
พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ไม่สามารถจะทำงานได้นะครับ
When you depend on Christ,
เมื่อคุณพึ่งพาพระคริสต์
then the Holy Spirit can work in your life.
พระวิญญาณบริสุทธิ์ถึงจะมีโอกาสทำงานในชีวิตของ คุณ
And so the place of resting in the finished work of Jesus
ดังนั้นที่ของการที่เราได้หยุดพักในการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซู
is a place where you find freedom.
มันเป็นที่ที่คุณเองก็จะเห็นชีวิตมีอิสรภาพนะครับ
That's a place where peace works, the blessing works.
มันเป็นที่ที่คุณจะได้เห็นทั้งพระพรและสันติสุขของพระเจ้าเนี่ยทำงานในชีวิตของคุณ
And that's the place where the work of Christ and the power of the Holy Spirit transforms you from inside out.
และนั่นคือที่ที่เรียกว่าการงานของพระคริสต์แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงคุณเนี่ย จากภายในออกสู่ภายนอกได้
So we must learn as Christians how to enter into the rest of the finished work of Jesus.
ดังนั้นในฐานะของ Christian เราจำเป็นต้องเรียนรู้อยู่เสมอนะคะว่าทุกๆวันเนี่ยเราจะหยุดพักในการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูยังไง
Let me show you this from the book of Hebrews.
เดี๋ยวผมจะให้คุณได้ดูจากในหนังสือฮีบรูนะครับ
In Hebrews chapter 3, verse 19,
ในฮีบรูบทที่3ข้อ19นะครับ
it says, so we see that they could not enter in because of unbelief.
ฉะนั้นเราจึงรู้ว่าเขาไม่สามารถเข้าไปสู่การพำนักนั้นได้ก็เพราะเขาไม่ได้เชื่อ
This is talking about the Israelites here.
คือตรงนี้พูดถึงอิสราเอลนะครับ
That some of the Israelites, they could not enter the promised land because of their unbelief.
คือมีอิสราเอลบางคนนะครับไม่สามารถที่จะเข้าไปยังดินแดนแห่งพระสัญญาได้เป็นเพราะว่าเขาไม่เชื่อ
They did not believe the promise of God.
เขาไม่ได้เชื่อในคำสัญญาของ พระเจ้า
They did not believe the ways of God.
เขาไม่ได้เชื่อในวิถีทางของพระเจ้า ด้วย
And so it says they could not enter.
ในข้อนี้จึงบอกว่าเขาจึงไม่สามารถจะเข้าไปได้นะ ครับ
See, when we have unbelief in our lives,
ถ้าเรามีความไม่เชื่อในชีวิตของเรา
unbelief in what Christ has done for us,
ความไม่เชื่อในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำให้เรา
then we cannot experience the rest that God has for us.
เราก็จะไม่ได้รับประสบการณ์กับการหยุดพักที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับเรา นะครับ
Unbelief means
ความไม่เชื่อตรงนี้หมายถึง
we simply don't accept the truth.
คือเราไม่ยอมรับความจริงไง
Believe means to accept the truth.
การเชื่อก็หมายถึงว่าเรายอมรับในความจริง
The truth of the gospel tells us
คือความจริงของข่าวประเสริฐนะครับได้บอกกับเรา
that
ว่า
it is only because of Jesus that we can be saved.
เป็นเพราะพระเยซูคริสต์คนเดียวเท่านั้นที่ทำให้เราได้รับความรอดนะครับ
It is only through Jesus that we can become righteous.
และเป็นเพราะผ่านทางพระเยซูคนเดียวเท่านั้นที่ทำให้เราได้เป็นคนชอบธรรม
It is only because of Jesus that healing has been provided.
และเป็นเพราะพระเยซูคนเดียวเท่านั้นจริงๆที่ทำให้พระเจ้าเตรียมการหายโรคไว้ให้กับเรา แล้ว
It is only because of Jesus that we are accepted by God.
และเป็นเพราะพระเยซูคนเดียวจริงๆที่ทำให้พระเจ้ายอมรับในตัว เรา
You see, it has nothing to do with us.
คุณเห็นไหมว่าทุกอย่างจริงๆมันไม่เกี่ยวข้องกับตัวเราเลย นะ
And all God is asking us
แล้วทั้งหมดที่พระเจ้าเนี่ยคอยพูดแล้วก็อยากได้จากเรา
is submit to this truth.
คือแค่อยากให้เราเชื่อในความจริงนี้เท่านั้น เอง
That it's not about how good you are, it's about what Christ has done.
มันไม่เกี่ยวข้องกันกับว่าคุณเป็นคนดีแค่ไหนแต่ทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่พระคริสต์ทำต่างหาก
And when you simply accept this truth and submit to this truth,
แล้วคุณถ้ายอมเชื่อในความจริงนี้นะครับดำเนินชีวิตจำนนต่อความจริงนี้เสมอ
that is called faith.
นั่นแหละที่พระเจ้าเรียกว่าความเชื่อ
You might say, well, that's obvious. Most Christians believe that.
คุณก็จะบอกว่าจริงๆมันก็ชัดเจนอยู่แล้วไหมว่า Christian ทุกคนเขาก็ต้องเชื่อตามนี้แหละ
No, the evidence that we see in the body of Christ says something else.
แต่คุณรู้ไหมคะว่าหลักฐานที่มันเกิดขึ้นในพระกายพระคริสต์เนี่ยจริงๆแล้วมันกำลังบอกให้เรารู้ว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เลย
There are so many Christians who still believe
ก็มี Christian เยอะเลยครับคือใจเขาก็ยังเชื่อในพระเยซูคริสต์อยู่แล้ว
that it's because of them.
คือแต่ว่ามีหลายคนที่เชื่อว่า ทุกอย่างที่เขาได้รับจากพระเจ้าอาจจะเป็นเพราะตัวเขาเอง
That, they may not say this out right with their mouth,
คือเขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาด้วยปากของเขาเองโดยตรง
but they don't think that what Jesus has done is enough.
แต่บางครั้งเขาไม่ได้คิดว่าสิ่งที่พระเยซูทำให้เขาเนี่ยมันเพียงพอ
So they have to add to the work of Christ.
เขาก็เลยคิดว่าเขายังอาจจะต้องทำอะไรด้วยตัวเองเพิ่มเติมบ้าง
No, that is unbelief.
ตรงนี้แหละที่เรียกว่าเป็นความไม่เชื่อ แล้วนะครับ
But most Christians don't recognize that.
แต่ Christian หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจตรง นี้
But when you believe and accept the truth
เมื่อคุณเชื่อและยอมรับในความจริง
that because Jesus paid the price,
ว่าทุกอย่างเป็นเพราะพระเยซูจ่ายราคาให้คุณ
God has totally forgiven me.
พระเจ้าจึงให้อภัยกับฉันอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว
God has totally accepted me.
พระเจ้ายอมรับในตัวฉันทุกอย่าง แล้ว
I have been made fully righteous.
และฉันก็ได้เป็นคนชอบธรรมแบบเต็มรูปแบบแล้ว
I'm fully blessed by God.
ฉันได้รับการอวยพรจากพระเจ้าอย่างเต็มครบบริบูรณ์แล้ว
When you simply accept this,
เมื่อคุณยอมรับในความจริงที่เรียบง่ายแค่นี้นะ
God calls that faith.
พระเจ้าก็เรียกว่าคุณมีความเชื่อ
And when there is no unbelief,
และถ้ามันไม่มีความเชื่อหลงเหลืออยู่
we can enter the rest of God. We can enter what God has provided for us.
ก็จะทำให้เราสามารถก้าวเข้าไปอยู่ในการหยุดพักได้อย่างเต็มตัว แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะรับทุกอย่างที่พระเจ้าเตรียมให้กับเราได้หมดเลย
And here's the great truth about this.
และตรงนี้มันก็เป็นความจริงที่ยิ่งใหญ่นะครับ
When you believe it's simply because of Jesus,
เมื่อคุณเชื่อว่าทุกอย่างเป็นเพราะพระเยซูคนเดียว จริงๆ
and you begin to enjoy the blessings of the finished work of Jesus,
แล้วคุณก็เริ่มมีความสุขกับผลประโยชน์ซึ่งเป็นพระพรที่เกิดจากการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซู
apart from your own goodness,
โดยไม่เอาความดีใดๆของคุณเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเลย
you know what is the first thing that happens?
คุณรู้ไหมครับว่าสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคืออะไร
You fall in love with God.
คุณก็จะยิ่งรักพระเจ้ามากขึ้น
And your heart becomes thankful towards God.
แล้วใจของคุณก็จะมีแต่แบบอยากขอบคุณพระเจ้าตลอด เวลา
And when you fall in love with God,
และเมื่อคุณหลงรักพระเจ้า
you will want to spend time with Him.
ตอนนี้คุณก็จะอยากใช้เวลากับพระองค์
You will want to go to church and worship Him.
คุณก็อยากที่จะไปโบสถ์ไปนมัสการ พระเจ้า
You will want to give into the work of God.
คุณก็อยากที่จะมีส่วนร่วมในการถวายหรือเป็นหุ้นส่วนกับการงานของ พระเจ้า
You will want to serve Him with all your heart.
แล้วคุณเองก็อยากจะรับใช้พระองค์ด้วยสุดหัวใจของคุณ
Not because there's some law telling you to do it,
มันไม่ใช่เป็นเพราะมีกฎนะครับที่คอยมาบอกคุณว่าคุณต้องทำ
but because you experience this rest in the finished work of Jesus.
แต่เป็นเพราะว่าตอนนี้คุณได้รับประสบการณ์กับการหยุดพักในจิตใจของคุณจากการงานที่เสร็จแล้วของพระ เยซู
And in that place, you see the goodness of God.
แล้วจากในจุดตรงนั้นทำให้คุณยิ่งเห็นความดีของ พระเจ้า
You know, that's the power of entering the finished work of Jesus.
อันนั้นก็คือพลังที่จะเกิดขึ้นจากการที่คุณตัดสินใจก้าวเข้ามาอยู่ในการงานที่เสร็จแล้วของพระ เยซู
Let me finish with this scripture here.
และผมก็อยากจะจบด้วยข้อพระคัมภีร์ตรงนี้อีกข้อหนึ่งนะครับ
In Hebrews 4:3, the first part says,
ในฮีบรูบทที่4ข้อ3นะครับ ในส่วนแรกได้บอกไว้ ว่า
For we who have believed
สำหรับเราผู้มีความเชื่อแล้ว
do Enter that rest.
จะได้เข้าสู่การพำนัก
I hope that this word will bless you today.
ผมก็หวังว่าวันนี้ถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยจะเป็นพระพรให้กับชีวิตคุณนะครับ
Receive the finished work of Jesus
เปิดใจรับการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูเถอะนะ ครับ
and enter into that rest.
เพื่อคุณเองก็จะได้ก้าวเข้าไปสู่การหยุดพักนั้น
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you
พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์
for all that Jesus has done for me.
สำหรับทุกอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทำให้ลูก
I believe
ลูกเชื่อ
every blessing
ว่าพระพรทุก อย่าง
is because of Jesus.
เป็นเพราะพระเยซู คริสต์คนเดียว
It's not because of my goodness.
ไม่ใช่เพราะความดีใดๆของ ลูก
I give you all the glory
ลูกถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์
in Jesus' name.
ในพระนามพระเยซูเอเมน
Amen. Thank you for joining us today.
ขอบคุณนะครับที่มาศึกษาพระคัมภีร์กับเราในวันนี้
May God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Thank you so much for following our teaching ministry on our YouTube channel.
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาติดตามฟังคำเทศนาและการสอนของเราผ่านทางช่อง YouTube นะครับ
It is such a joy and an honor for us to bring the truths of the gospel into your life.
เรารู้สึกดีใจและมีความสุขมากๆที่มีโอกาสนำความจริงของข่าวประเสริฐมาแบ่งปันกับคุณ
Please subscribe to our channel
อย่าลืมที่จะกด subscribe ด้วยนะครับ
and also click the bell icon
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน
so that you can receive notification when new sermons are uploaded.
เพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดคำเทศนาใหม่ๆนะครับ
We know for sure that through the Word of God,
และเราก็มั่นใจมากเลยว่าโดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้า
you'll walk in victory and God's purpose for your life.
จะทำให้คุณสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะและจุดประสงค์ของพระเจ้าได้